ครับ ก็สวัสดีนะครับ ผมบิ๊กนะครับ จากเพจ Math นายสิบตำรวจ By BIG นะครับ บิ๊กก็จะมาเฉลยโจทย์ที่ลงไว้ ในเพจนะครับ เพจ Math นายสิบตำรวจ By BIG นะครับ ซึ่งบิ๊กก็ลงทุกวันนะฮะ ใครสนใจก็ ลองเข้ามาทำดูโจทย์กันได้นะครับ ครับ โจทย์วันนี้นะครับ ข้อแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเหตุผลนะครับ มาดูกันเลย นะครับ โจทย์ข้อแรก ถามว่า สุนัขบางตัวเป็นเสือ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต เสือทุกตัวเป็นสิงโต ดำเป็นสิงโต คำถาม ข้อใดต่อไปนี้ความหมายสอดคล้องกันมากที่สุดนะครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ สุนัขบางตัวเป็นเสือนะฮะ ผมแทนอย่างนี้นะฮะ สุนัขเป็นสีเหลือง เสือเป็นสีชมพู เสือชมพู นะครับ อันนี้เป็นสุนัข สุนัข อันนี้เป็น เสือ นะครับ นี่คือสมการแรกนะฮะ สุนัขบางตัวเป็นเสือ นะครับ แล้วมาดู อันต่อไปนะฮะ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต สุนัขสีเหลือง ปุ๊บ สิงโตเอาใหญ่ๆนิดนึงนะครับ สิงโต นะครับ นี่สิงโต อันนี้สุนัข นะครับ ถ้าบาง สังเกตนะฮะ สุนัขบางตัวเป็นเสือ ถ้าบางมันจะทับกันส่วนใดส่วนหนึ่ง นะครับ จะทับกันแค่นี้ ก็คือสุนัขเนี่ยบางตัวก็เป็นเสือบางตัวก็เป็นสุนัข อย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นเสือทั้งหมด ถ้าเป็นเสือทั้งหมด ถ้าสุนัขเป็นเสือทั้งหมด สุนัขจะต้องเข้ามาอยู่ในวงกลมของเสือ นะครับ อันนี้เช่นกัน สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต สุนัขทุกตัวก็คือสุนัขเข้ามาอยู่ในสิงโต นะครับ ต่อมา เสือทุกตัว อันนี้สุนัขทุกตัวเป็นสิงโตนะ ต่อไปเสือทุกตัวเป็นสิงโต เสือทุกตัวเป็นสิงโต ใส่เสือก่อน เสือเล็กๆ ทุกตัวเป็นสิงโต สิงโตใหญ่ๆนิดนึง นะครับ สิงโต อันนี้เป็น เสือ นะครับ เสือ คงจะมองภาพออกนะครับ ต่อมาสมการต่อมา ดำเป็นสิงโต ดำ เป็นสิงโต เป็นก็เป็นสิงโตนะฮะ ก็อยู่ในวงกลมเหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นดำ สิงโต สีน้ำเงิน นะครับ สิงโต เนี่ย ขอให้มาสี่ 4สมการ ถ้าพูดเป็นเรื่องสมการนะ แต่อันนี้เขาให้มา4เหตุ 4เหตุ แล้วผลมันล่ะ ผลก็คือสรุปนะครับ สรุปว่า วาดเลย ปึ๊บ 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 นะครับ สรุปว่าสุนัขบางตัวเป็นเสือ เราก็วาดสุนัขบางตัวเป็นเสือ สุนัขบางตัวเป็นเสือนะครับ ปึ๊บมันทับกันตรงนี้นะครับ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต เป็นสุนัขก่อน นะครับ อันนี้เป็นเสือ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต จะเป็นอย่างนี้นะครับ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโตจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันบอกว่าเสือทุกตัวก็เป็นสิงโตด้วย เสือทุกตัวก็เป็นสิงโตด้วย แสดงว่า ทั้งเสือทั้งสุนัขทุกตัวเป็นสิงโต สิงโตก็ต้องใหญ่หน่อยนะครับ สิงโต นะครับ บอยว่าดำเป็นสิงโต ดำเป็นสิงโตนะครับ แต่คำถามไม่ได้บอกว่าดำเป็นสุนัขหรือเป็นเสือ ฉะนั้น ดำจึงอยู่ นอกจาก ไม่ได้อยู่เดียวกันกับวงสุนัขกับเสือนะครับ ดำ เป็นสิงโต อันนี้ดำ นะครับ นี่คือสรุปแล้วนะครับ เรามาดูช้อยครับ ทีนี้เรามาดูช้อย นะครับ เห็นไหม เรามาดูช้อยนะครับ ข้อใดความหมายในข้อใดสอดคล้องกันมากที่สุดนะครับ กอไก่ ดำเป็นสุนัข ดำเป็นสุนัขไหม ดำเป็นสุนัขไหม ดำ เป็นสิงโตนะฮะ ไม่ได้ไปเกี่ยวกับสุนัขเลย ไม่ได้ไปเกี่ยวกับเสือเลยนะครับ ข้อขอไข่ สิงตัวบางโต สิงตัวบางโตเนี่ยสิงโตบางตัว สิงโตบางตัวเป็นสุนัข สิงโตบางตัวเป็นสุนัขไหม ถ้ามองอย่างนี้เป็นนะฮะ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต แต่ สิงโตบางตัวก็อาจเป็นสุนัขก็ได้ อาจเป็นเสือก็ได้ สิงโตอาจจะเป็นดำก็ได้ นะครับ บางตัวนะ ไม่ใช่ทุกตัว แต่ สุนัขทุกตัวเป็นสิงโต เสือทุกตัวเป็นสิงโต ดำทุกตัว ก็เป็นสิงโตได้ ไม่ใช่ได้สิ ดำทุกตัวเป็นสิงโตเลยแหละ นะฮะ สุนัขทุกตัว เสือดำทุกตัวเป็นสิงโต นะครับ แสดงว่าข้อนี้ตอบขอไข่นะฮะมาดูช้อยต่อไปก่อน ดำเป็นเสือ ดำเป็นเสือไหม ก็ไม่เป็น สิงโตทุกตัวเป็นเสือ สิงโตทุกตัวเป็นเสือไหม ก็ไม่เป็นนะฮะ แต่สิงโตบางตัว เป็นเสือนะครับ แต่มันบอกว่าทุกตัวไม่ถูก สิงโตบางตัวอาจเป็นสุนัขก็ได้ใช่ไหม ปุ๊บ สิงโตบางตัวเป็นสุนัขก็ได้ ข้อนี้ตอบขอไข่ครับ ในเรื่องเหตุและผลนะครับ หัดทำเยอะๆฮะโจทย์พวกนี้มีประมาณ1ข้อ ถึง2ข้อก็ไม่เยอะแต่ ไม่หมูนะครับถ้านั่งคิดอย่างเดียวตอบไม่ได้ นะครับต้องพยายามฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับ อ้าวมาข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ฉีกเลย ข้อต่อไป ถังน้ำมัน ใบหนึ่ง ถังน้ำมันใบหนึ่ง เมื่อหย่อนเชือกลงถึงก้นถังแล้ว เมื่อหย่อนเชือกลงถึงก้นถังแล้ว ยังเหลือเชือก ยาว10นิ้ว ถ้าทบก็คือจับเข้ามาหากันนะฮะถ้าทบเชือกเส้นนี้เข้าด้วยกันแล้วหย่อนลงไปอีก ปรากฏว่า ยังขาดอยู่อีก10นิ้วนะครับ จึงจะถึงก้นถังพอดี ถังใบนี้ สูงเท่าใด ข้อนี้เรามาหาเป็นเรื่องสมการพื้นฐานนะครับสมการพื้นฐาน สมการพื้นฐานมีหลายข้อนะฮะมี 3-4 ข้อได้ หรืออาจจะเยอะกว่านั้น ประมาณ 3-4 ข้อฮะพวก มีหัวมีขาอะไรเนี่ย นะครับโอเค เรามาเริ่มโจทย์ข้อนี้กันเลย เริ่มต้นที่เขียนสมการออกมาก่อนนะฮะถ้าเขียนสมการไม่ถูก ก็ไปไม่ได้นะฮะดำน้ำไปก็ดำไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูสมการกันถังน้ำมันใบหนึ่งเมื่อหย่อนเชือกลงถึงก้นถังแล้วยังเหลือเชือกยาวอีก10นิ้ว เราให้เชือกยาว เท่ากับ x นะครับเชือกยาวเท่ากับ x นะ จะได้ x ลบ10เท่ากับ ถังเท่ากับความสูงของถัง สูงถัง นะครับนี่คือสมการที่1ความสูงถังนะครับ แล้วปรากฏอีกว่า <coughs> ถ้าทบเชือกเส้นนี้เข้าด้วยกันแล้วหย่อนลงไปอีก ปรากฏว่ายังขาดอยู่อีก10นิ้วนะครับ ก็จะเป็น x ทบก็คือหาร2นะครับหาร2ยังขาดอยู่อีก10นิ้วขาดอีก10นิ้วถึงจะเป็น ก้นถังพอดีถึงจะถึงก้นถังพอดี ก็ x ส่วน2นะครับบวก10ถึงจะเป็นความสูงถังนะครับความสูงถัง สมการที่2นะครับ อันนี้ความสูงถังอันนี้ความสูงถัง จับเท่ากันเลยนะครับจับเท่ากันเลยสมการที่1เท่ากับสมการที่2ก็ x ลบ10เท่ากับ x ส่วน2บวก10นะครับ ก็หาสมการออกมา x ก็คือความยาวเชือกนะฮะหาความยาวเชือกออกมาก่อนนะครับ x ก็จะได้10ย้ายมาเป็น20 x ลบ20 x ส่วน 2 เอาไปคูณ 2x ลบ40 เท่ากับ x นะครับ ก็โยกหาคำตอบ x จึงเท่ากับอันนี้จากบวกมาเป็นลบ 2x ลบ x เหลือ x เดียวโยกไป เป็น 40 นะครับ40 40 ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ40 ยังไม่ใช่คำตอบ 40 คือเชือกยาว x นะครับถ้าความสูงถังเราก็เอา40 ไปแทน 40 ลบ 10 ก็ตอบ 30 นะครับ ก็จะได้ แทน x ในสมการที่ 1 นะครับ x แทน 1 ก็จะได้ 40 ลบ 10 เท่ากับ 30 ตอบ 30 ครับข้อนี้ 30 นิ้ว นะครับ ที่สำคัญเลยฮะโจทย์พวกนี้นะครับ ตั้งสมการให้เป็น ถึงจะทำข้อสอบได้นะครับถึงจะถูกนะครับ <coughs> หลักการก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ โอเคถ้าสงสัยก็ inbox เข้ามาถามในเพจได้นะฮะเพจ Math นายสิบตำรวจ By BIG นะครับผมข้อนี้ตอบ 30 นิ้วครับ มาข้อต่อไปเลยนะครับ โอเคข้อต่อไปนะครับ เป็นเรื่องอายุ ซึ่งก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะให้เทคนิคนิดนึงนะครับเทคนิค นะครับ ดูโจทย์เลย ปีนี้กอายุมากกว่าขอ5 ปีอีก2 ปีข้างหน้า อายุของกจะเป็น2 เท่าของอายุของขอ อยากทราบว่าปัจจุบันของกมีอายุกี่ปี นะครับปีนี้กอายุ5มากกว่าขอ5 ปีกมากกว่าขอ5 ปี อีก2 ปีข้างหน้าอายุของกจะเป็น2 เท่าของอายุของขอ อยากทราบว่าปัจจุบันอายุของก มีอายุกี่ปี นะครับ อันนี้ เอาแบบคิดลัดก่อน นะครับคิดลัดก่อน เอาช้อยมาเทียบเลย เอาช้อยมาเทียบเลย นะครับเอาช้อยมาเทียบเลย กอไก่ สมมติเอาข้อกอไก่กัน6นะครับ กอายุมากกว่าขอ6 ปีแสดงว่าตอนนี้สมมุตินะ สมมุติตอนนี้ก6 ปี กอายุมากกว่าขอ5 ปี มากกว่าขอ5 ปี นะครับแสดงว่าขอเนี่ยอายุ1 ปี อีก2 ปีข้างหน้ากจะอายุเป็น2 เท่า2 เท่าก็คือคูณ2นะครับ2 ปีข้างหน้าก็บวก2เข้าไป อันนี้ก็บวก2บวก2เข้าไปอันนี้เป็นเท่าไหร่เป็น8อันนี้เป็นเท่าไหร่ เป็น3เนี่ย ก็จะมีอายุเป็น2 เท่าของขอ2 เท่าไหมล่ะเอา2คูณ3เข้า เอา2คูณ3เนี่ย มันเท่ากับ8ไหม ก็ไม่เป็น8ก็ไม่เท่ากับ8ใช่ไหมฮะ ก็ไม่ถูกนะครับ อันนี้ข้อกอไก่ไม่ถูก นะครับขอไข่สมมติเหมือนกัน ก็8 ปี ก็บวก2เข้าเหมือนกัน อันนี้ก็ อายุมากกว่า5ปี5ปีก็อันนี้เหลือ3ปีนะครับอันนี้ขอไข่ก็คือน้องอันนี้บวก2เข้านะฮะ8บวก2เป็น10 3บวก2เป็น5อ้าว เห็นไหมฮะ ก็อายุมากกว่า ก็อายุจะเป็น2เท่าของอายุของขอ นะครับมากกว่าอาจจะเป็น2เท่าของอายุของขอ ก็คูณ2เท่าก็เป็น10ก็2เท่าของขอ10ถูกนะครับข้อนี้ถูก โอเคก็ตอบเลยฮะไม่ต้องไปคิดเยอะเจอข้อถูกเราก็ตอบเลย ถ้าไม่เชื่อมาทำข้อคอดูนะครับเพราะว่าเขาไม่ทำให้มันถูกทั้ง2ข้อ3ข้อหรอก นะครับมาทำข้อคอดู อันนี้10บวก12 10ลบ5บวก2นะครับ10ลบ5บวก2 10ลบ5เหลือ5 5บวก2เป็น7 7คูณเข้าได้12ป่ะล่ะ12ข้องงู12 12บวก2 12ลบ5เป็น7 7บวก2เป็น อันนี้14อันนี้เป็น เท่าไหร่ <coughs> 9 9คูณ2เป็น2เท่าป่ะล่ะก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็นก็ตอบอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดนะฮะ เพราะว่า ถ้าถูกโอ้ตกเลยถ้าถูก2ข้อ นะครับ ก็ตอบข้อถูกข้อแรกเราก็ได้คะแนนนะฮะเขายกผลประโยชน์ให้ โจทย์อยู่แล้วนะฮะ ไม่ใช่จำเลยนะฮะเพราะเราเป็นโจทย์นะครับ ก็ตอบขอไข่ครับ8ปี นะครับถ้าทำวิธีการแบบธรรมดาก็ได้ ก็ไม่ยากนะครับ แต่เอาวิธีการนี้ไปเลย ไม่ต้องไปดูวิธีการที่2หรอกเดี๋ยวมันจะงงวุ่นวาย นะครับเอาวิธีนี้วิธีเดียวนะครับ8ปี ก็จับช้อยมาทำเลยง่ายดีไม่ต้องไปตั้งสมการ x กลบขอเท่ากับ5ไม่ต้อง นะครับ ไม่เอาช้า นะครับข้อต่อไปเลย นกเอี้ยง ฝูงหนึ่งบินไปเกาะหลังควาย ถ้าเกาะ ตัวต่อตัวจะเหลือนกเอี้ยง1ตัว แต่ถ้าเกาะตัวต่อตัวจะเหลือนกเอี้ยง1ตัวถ้าเกาะตัวต่อตัวแสดงว่านกเอี้ยงมากกว่า1นะครับผมก็แทนนกเลยนกเอี้ยงก็แทนนอนี่แหละนกเอี้ยง ถ้าเกาะตัวต่อตัวเหลือนกเอี้ยง1ตัว นกเอี้ยงลบ ควายเนี่ยแหละ เท่ากับ1ในสมการได้1ควายก็คอควายนะฮะ แต่ถ้านกเอี้ยง2ตัว นกเอี้ยง2ตัว ก็นกเอี้ยง2ตัว เกาะควาย1ตัวจะเหลือควาย1ตัวแสดงว่าควายมากกว่าก็เอาควายตั้ง นะครับลบ นกเอี้ยง2ตัวแต่ถ้านกเอี้ยง2ตัวนกเอี้ยง2ตัวก็นกส่วน2นะครับเกาะควาย1ตัว จะเหลือควาย1ตัว นะครับสมการที่2นะครับ ได้ไหม นะครับ ก็ง่ายๆฮะอันนี้ก็1เท่ากันอันนี้ก็1เท่ากัน แต่ไม่ต้องจับให้มัน ไม่ต้องจับ เข้ามาเท่ากันก็ได้นะฮะ หรือจับก็ได้ เพราะว่า <coughs> คอ มันก็ไม่หมดดีถ้าจับมาเท่ากัน ใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบย้ายมา ไม่ได้ เรามาแก้สมการเลย นะครับแก้สมการเลย เอาสมการที่1นะครับบวกเข้าด้วยสมการที่2 1บวกสมการที่2ให้มันเหลือนกเอี้ยงนะฮะ สมการที่2เพราะว่าควายเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วเราไม่ต้องเอาอะไรไปคูณเข้าเลย จับบวกกันเลยฮะบวกกันอันนี้ก็บวกกัน1บวก1เป็น2นกเอี้ยง เนี่ยนกเอี้ยง บวกลบ นกเอี้ยงส่วน2อันนี้ก็เป็น1ส่วน2อันนี้เป็น1 1ลบ1ส่วน2ก็ได้1นกนะฮะ1ส่วน2นกเอี้ยง เติม1ให้ดูเดี๋ยวดูไม่ออกนะฮะ1ส่วน2นกเอี้ยง ควาย จากลบ มาบวกกับควายธรรมดา ลบ กับบวก ก็เป็นลบ นะครับ ผมไม่งงนะงงไหม ก็เหมือนกับควายลบควายเนี่ยก็เท่ากับ0ก็ได้0เติมก็ได้0เท่ากับนกส่วน2เท่ากับ2นกจึงเท่ากับ2เอาไป อาหารเอาไปคูณเป็นนกเป็น4ตอบ4ตัว นะครับนกเอี้ยง4ตัว แล้วเราอยากรู้ว่าควายมีกี่ตัวล่ะนกเอี้ยง4ตัวงองูนะฮะ เราอยากรู้ว่าควายมีกี่ตัวเราก็เอาควายไปแทนเอานกเอี้ยงไปแทนเนี่ย แทนสมการที่1ก็ได้ แทนสมการที่2ก็ได้นะครับเอา4เนี่ยไปแทน4ไปแทนนะครับ4ย้ายมาปุ๊บเป็นลบเป็น3 3ลบลบตอบควาย3ตัวนกเอี้ยง4ตัวนะครับ โอเคเนาะ ครับ โจทย์ที่บิ๊กได้ลงไว้ก็เฉลยจนครบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเหลือเรื่อง ดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยทั้งหมด4ข้อ ก็ โอ้โหดอกเบี้ยนี่สำคัญมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ มันคิดหลายปีแล้วมันก็ยากนะครับ แต่ถ้าคนมีสูตรหรือเคยไปติวมาก็จะรู้เทคนิคการทำนะครับผม เห็นไหม4ตัวนะครับผมนกเอี้ยง4ตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัย ก็ทัก แชท หรือทัก inbox เข้ามาถามในเพจ Math นายสิบตำรวจก็ได้นะครับ วันนี้บิ๊กก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ